ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม มายคราฟ กันนะครับ ก่อนจะไปรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเกมนะ โอเคเข้าไปกันเลย เราผมจะเล่นกันสองคนนะ เล่นกันสองคน สวัสดีเพื่อน เมื่อไหร่เกมเริ่มนี่ โอเคใกล้เริ่มแล้ว ไปเพื่อนไปเปิดด้านล่างโอเคแล้วเราเปิดด้านบน มีของ โอเคได้ได้ธนู น้ำด้วย โอเค เอ๊ะ มีลูกธนูอยู่ โอเคเดี๋ยวต่อไปกลางก่อน เอ้าทำไมบล็อกไม่ต่ออ่ะ โอ้โหเริ่มมาตายเลย ประสบการณ์นี้ก็เคยเป็นนะ แต่ครั้งแรกไม่ใช่ผม เป็นพี่ เดี๋ยวเพื่อนสวัสดีเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนเอาตรงไหนอ่ะเพื่อนอยากได้ตรงไหน จะเอาด้านบนด้านล่าง หึถามหน่อย หึ เกมมันก็เริ่มช้าเกิน เร็วหน่อยเร็ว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 โอเคโอเคเกมเกมก็เริ่มแล้วเกมก็เริ่มแล้ว สี่ สามสองหนึ่ง ไป โอเคไปเอาด้านบนนะแล้วเราด้านล่าง วิได้ชาร์จ กางเกงแอปเปิลทอง ตึง ใส่กรอกเล่นดับแรก อืม รอบนี้ไม่เจอกล่องฮะ เอ้ยรอบนี้ไม่เจอธนูฮะ เฮ้ยลืมไปมีกล่อง แน่กล่องลับอ่ะ ทำไมต้องซ่อนกันด้วยเนี่ยฮะ ถามหน่อย สวัสดีเพื่อน โอเค ผมไม่ค่อยโอเคเอาชุดเกราะเพชรมาหน่อยแล้วกัน แหละ ตึ๊บ ได้ลืมไปมีแอปเปิลทองนี่ อืม เก็บมาเสลียวสไลด์ ไม่ได้ดาบเพชรด้วย ลูกธนูมาครับ อุ้ยอุ้ยเพื่อนหนี นี่ได้ศาสตร์แล้ว วันนี้รวยฮะ วันนี้น่าจะรวยนะดู กล่องเพื่อนไม่เก็บอะตรงนี้ เอาเพื่อน นั่นนั่นเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอเคป่ะไม่เพื่อน อืม เป็นไง ตื้อตื้อ เว้ยเอ้ามันเล่นในคอมอะ โอ้โหแล้วสู้มันไม่ได้กรอบเพชรทั้งตัว แล้วดูเรากรอบเพชรมีแค่อันเดียว นะ กรอบเพชรมีแค่อันเดียว สู้มันได้ไง ใครจะไปสู้ได้ จิ๊ดจิ๊ด เมื่อไหร่จะเริ่มนี่โอเคก็เริ่มละ เริ่มมาของก็ดีเลย อุ้ย มีลูกธนูปะ มีบล็อกโอเค เว้ย อันนี้ จึ๊บ เฮ้ยมีสเต็กมีสเต็ก อือหือเปิดกล่องไปมาทำไมเนี่ย โอเค เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยไปช่วย มาแล้ว มาแล้ว มันอยู่ไหน เอาไม่เพื่อน เออ เพื่อนตายคนแรกเลย วันนี้พี่มาเล่น เอ้ยพี่ไม่มาเล่นด้วยนะ พอดี ไม่ว่าง เขาเรียกว่าด่าน โอ๊ย ด่านนี้นะเพราะว่าด่านนี้มัน คือแบบ ไม่มี ไม่มีต้องต่อบล็อกเลยอะ ไม่ต้องต่อบล็อกเลย อันแน่สตู เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้วมันมาแล้วไม่มันไม่ได้มามันเปิดกล่อง แล้วเพื่อนแย่งของเลย เพื่อนระวังเพื่อนตกตายไปแล้ว เฮ้ยไปดูอ้าวอ้าว ตายก่อนที่จะตกหน้าผา โอ้ไม่อยากให้เพื่อนผู้หญิงอ่ะ มันกากอ่ะมีใครช่วยได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวก็รอเกมเริ่มก่อน เปลี่ยนเลยเพื่อนอย่าเอาเพื่อนเหมือนตาเมื่อกี้นะไม่เอา อยู่ดีก็เดินตกต่อหน้าต่อตาเลย ได้สเต็กเพิ่มด้วย โอ้เนี่ยเนี่ย โอเคมีธนูมีไข่ มีบล็อก ตรงนี้จะมีเกาะนั้นนะ เพื่อนอย่าเพื่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย โอ้ยเพื่อน ตกอีกแล้ว เกลียดจัง ไอ้เพื่อนเอ้ย ต่อยัง คนแค่ต่อ ตกเลยเหรอ ขอเพื่อนโหดหน่อย เพื่อนโหดโหด เพื่อนโหดหน่อย โอเค คนแค่ก้มนะเพื่อนมาเลย ใครเนี่ย สามสอง ดีเพื่อนโอ้ย โอเคมีกล่อง แต่กล่องนั้นไม่มี เอออะไรนะลืมธนู เจอลูกธนูแต่ไม่เจอธนูเลย เพื่อนรอก่อนดิ ไม่ถึง โอเค จึ๋มเอ้ย เออโดนหน่อยโดนหน่อย อืม เราสามารถเป็นที่จุกได้ในเกมมันเรียกว่าอะไร โอเคได้ธนูละ สวัสดีเพื่อนมากลางแล้วใช่ไหม เออขึ้นไป โอ้ ไปแล้ว เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยรอบ่าเพื่อนเลยเพื่อนโหดเพื่อนโหดมั้ง ไม่รู้ไม่รู้แต่มาช่วยหน่อยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน กิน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 ขอกินก่อนขอกินขอกิน เปิดกล่องก่อน อุ้ยได้ชาร์จนี้เท่าไหร่ อ้าวดีดีครับ แต่ชาร์จมันอยู่ใกล้ศัตรูอะ แต่เพื่อนอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเนี่ยเพื่อนสวัสดีเพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว นั่นน่ะ เพื่อนมันมาแล้วไปไปกินเดมาทางรอ อ้าวตกครับตกครับ ไปแล้วจ้าเร็ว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  โอเค ที่ทำนี้ได้ที่ทำนี้อะไรแล้ว เพื่อนไปไหนเนี่ย เพื่อนไปไหน โอเคสวัสดีเพื่อนหวังดีให้อะไรเหมือนกันเลยนะ ไป อุ้ยสวัสดีเพื่อน มาอยู่ไหนอ่ะผมไปนู่นละ ไม่มีอะไรเพื่อน โอเคไปไปขึ้นน้ำบนขึ้นน้ำบน โอ้ยเฮ้ย เอาเอาไป ไปไปเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออเว้ย รู้แล้วตกเพราะอะไร โอเคขึ้นทีเฮ้ย ขอกินก่อนนะ มีอะไรบ้างเนี่ยกล่อง โอเคสวัสดีเพื่อนทำอะไร ไอ้ก็มา อ่ะ ไปลงกัน ตึงอ่ะ อ่ะ ไปไป อุ้ย เจ็บ นู่นไงอยู่นู่น เหลือคนเดียวเฮ้ย อุ้ยไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว อ้าวอ้าว ไม่หลุมไม่บอกเนาะ คนจะชนะอยู่แล้วเหลือคนเดียวเฮ้ยดูเพื่อนหน่อยแล้วกัน โอ้ เพื่อนชนะโอเคสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ